ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำเดือนมกราคมนะครับว่าส่วนของการอัปเดตข่าวสารในเดือนนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างครับก็ส่วนของการอัปเดตข่าวสารในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของใช่ครับมีส่วนของเกี่ยวกับพี่เดียเบลมาด้วยเนาะแล้วก็มีส่วนของเขาวงกตชั้นใต้ดินแบบใหม่มาด้วยนะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็มีส่วนของตู้ใหม่มาด้วยนะส่วนของตู้ใหม่นะครับในรอบนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด2ตู้ด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของการอัปเดตข่าวสารในรอบนี้กันเลยดีกว่าเนาะส่วนแรกเลยครับส่วนแรกเลยก็คือจะเป็นส่วนของการเพิ่มเขาวงกตชั้นใต้ดินใหม่นะครับบวกกับปรับปรุงเขาวงกตชั้นใต้ดินเนาะแล้วก็เพิ่มของรางวัลด้วยนะครับที่เป็นของใหม่นั่นเองเนาะก็ส่วนของอันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการเพิ่มเขาวงกตชั้นที่3เข้ามานะครับซึ่งส่วนของเขาวงกตชั้นนี้เนี่ยจะมีส่วนของไอเทมใหม่มาด้วยนะครับซึ่งไอเทมใหม่อันนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าดาวนะครับไอเทมใหม่ก็คือแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยซึ่งไอเทมใหม่เนี้ยจะสามารถเอามาทำให้ skill ประเภทต่างๆของเราแรงขึ้นได้นะครับนอกจากการใช้ชิ้นส่วนอัพ skill แล้วนะครับเราก็สามารถใช้ส่วนของไอเทมใหม่อันเนี้ยนะครับเพื่อทำให้ skill ของเราแรงขึ้นได้อีกประมาณนี้นะครับอันนี้คือส่วนของความสามารถของไอเทมใหม่ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของการปรับนะครับการปรับเขาวงกตชั้นที่ 1 นั่นเองเนาะซึ่งการปรับเขาวงกตชั้นที่1เนี่ยเขาจะปรับนะครับในส่วนของ monster แล้วก็การ drop ของนั่นเองเนาะซึ่งการปรับ2อย่างเนี้ยมันจะทำให้ monster บางลงนะครับแล้วก็ส่วนของอย่างที่2ก็คือมันจะเพิ่มอัตราการ drop ของเนาะเมื่อเราตี monster ตายนั่นเองนะครับนะส่วนของชั้นแรกเนาะ ซึ่งถามว่าส่วนของชั้นที่2เนี่ยมีการปรับอะไรไหมก็ไม่นะครับนะเขาปรับแค่ชั้นแรกเนาะเพื่อทำให้เราฟาร์มได้ง่ายๆนั่นเองนะครับนะท่านผู้ชม แล้วก็มีส่วนของ quest มาด้วยนะครับ ส่วนของ quest ใหม่นะครับก็คือจะเกี่ยวกับเขาวงกตนั่นแหละนะท่านผู้ชมซึ่ง quest เนี่ยทางเกมเขายังไม่ได้บอกมาว่าเขาจะให้ทำอะไรบ้างแต่ของที่เราจะได้รับเนี่ยก็คือจะเป็นเพชร 1,500 นั่นเองเนาะนะครับตามที่เขาเขียนไว้แบบนี้แล้วก็ส่วนของ quest อันนี้คือเขายังไม่ได้บอกว่าเขาจะให้ทำอะไรนะส่วนของระยะเวลาการมาของเขาวงกตชั้นใต้ดินใหม่กับปรับเขาวงกตชั้นใต้ดินกับบวกกับ quest ใหม่เนี่ยก็จะมาวันที่ 24 เนาะเดือนมกราคมนะครับตอนเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะก็อย่าลืมไปฟังกันด้วยนะครับอันนี้คือส่วนของการเพิ่มเขาวงกตชั้นใต้ดินใหม่เนาะแล้วก็บวกกับปรับเขาวงกตชั้นใต้ดินชั้นที่ 1 นั่นเองนะครับส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของการปรับเปลี่ยนวิธีการอัพโลนั่นเองเนาะก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับวิธีการอัพโลใหม่นั่นเองเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนการอัพโลเนี่ยมันจะอัพยากลำบากถูกต้องไหม แต่ว่าพอหลังจากวันที่ 24 เดือนมกราคมนะครับตอนเปิดเซิร์ฟเนาะทางเกมนะครับเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนวิธีการอัพโลใหม่นะครับโดยการ นำโล่นะครับที่เป็นโล่3ดาวเนาะที่ drop จากชั้นวงกตใต้ดินนะครับชั้นที่2นะครับนำมาบวกกับไอเทมใหม่ 2 ชิ้นนะครับแล้วก็หินอัพพิเศษอีก 1 ชิ้นเนาะเราก็จะอัพเป็นโล่4ดาวได้นั่นเองเนาะนะครับอันนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่นะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อก่อนไอ้ส่วนของโล่อันเนี้ย มันอัพยากหรือเปล่าก็ส่วนของระยะเวลามาของการอัพโล่ใหม่เนี่ยก็คือจะมาวันที่ 24 เนาะเดือนมกราคมนะครับตอนเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับก็ส่วนของตู้ใหม่ในรอบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้การกลับมาของเดียเบลนั่นเองเนาะก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่3 step นั่นเองนะครับ step ที่ 3 จะการันตีทั้ง skill ในตู้แล้วก็หน้าตู้เนาะก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยจะเป็นตู้ของเดียเบลนะครับก็ตามชื่อของมันเลยเนาะก็คือจะมีส่วนของ skill slot buff นะครับแล้วก็ skill โจมตีนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ skill แต่ละ skill กันเลยดีกว่านะว่า skill แต่ละ skill เนี่ยนะครับ skill จะทำอะไรได้บ้างเนาะจากที่ skill โจมตีก่อนเลยนะครับ skill โจมตีเนี่ยก็คือจะเป็นดาบเดี่ยวเนาะเป็นดาบเดี่ยวธาตุน้ำนะเป็น awake skill นะอันนี้คือเขียนผิดนะครับก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ 1,750% จำนวน 3 ครั้ง buff เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเอง 12%เป็นเวลา 15 วินาที แล้วก็ awake skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม rest จะเพิ่มเวลาโจมตีอีก 5%เนาะอันนี้คือ skill ของเดียเบลเนาะที่เป็น skill โจมตีนะครับก็ส่วนของ skill ถัดไปนะครับก็คือจะเป็น skill slot buff เนาะเป็น slot buff awake skill นะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็สวนกลับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 18%เมื่อเราต่อสู้กับศัตรูที่มี debuff จู่โจม เมื่อเราใช้ skill ธาตุน้ำใส่ศัตรูที่มี debuff ศัตรูตัวนั้นจะโดน skill ธาตุน้ำแรงขึ้นอีก 30%ชัยชนะอยู่ข้างหน้า เมื่อกดปุ่มสวิตช์แล้วถ้าเราใส่ skill คิริโตะ3 skill หรือมากกว่าศัตรูจะติด debuff ตาประทับเล็กนะครับและศัตรูจะโดน damage ครั้งถัดไปแรงขึ้นอีก 1.5 เท่า แล้วก็ awake skill คือเมื่อกดปุ่ม rest จะฟื้นฟู HP 20% ของ HP สูงสุดของตัวเองนะครับ อันนี้คือ skill slot buff ของเดียเบลเนาะ อันนี้คือส่วนของ skill ทั้งหมดเนาะในตู้ของเดียเบลนะครับต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่อีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ชุด Dark Up นั่นเองเนาะนำทีมโดยลิซาเบธนะครับยูกิคิริโตะแล้วก็ซูซิก้านั่นเองเนาะ ก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะมาวันที่ 29 นะครับเดือนมกราคมเนาะตอนเวลา 3 โมงเย็นนะครับของบ้านเรานั่นเองเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของ skill แต่ละ skill กันดีกว่าเนาะว่าแต่ละ skill เนี่ย skill จะทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มจากที่ skill แรกเลยนะครับ skill แรกก็คือจะเป็น skill ของโตนั่นเองเนาะ skill ของโตเนี่ยก็คือจะเป็นดาบเดี่ยวเนาะเป็นดาบเดี่ยวธาตุน้ำนะครับเป็นมอส skill นั่นเองเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ 1,550% จำนวน 1 ครั้งโบนัสเมื่อใช้สกิลธาตุน้ำสกิลนี้จะแรงขึ้นอีก 50% โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่สกิลคิริโตะ4สกิลหรือมากกว่าสกิลนี้จะแรงขึ้นอีก 1,200 หน่วยนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลของโตนั่นเองเนาะถามว่าเป็นสกิลยังไงบ้างก็เป็นสกิล mod skill ที่ ธรรมดาทั่วไปนะครับนะท่านผู้ชมโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของสกิลของโตนั่นเองเนาะก็ส่วนของสกิลถัดไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสกิลของยูกินะครับสกิลยูกิเนี่ยก็คือจะเป็น slot buff นะครับเป็น slot buff full burst สกิลทำอะไรได้บ้างก็พลังมาแล้ว เมื่อโจมตีด้วยสกิลประเภทสาย slash เราจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 35%ว้าว น่าตื่นเต้นจังศัตรูจะโดนสกิลธาตุไฟเบาลง 10%แต่จะโดนสกิลธาตุน้ำแรงขึ้นอีก 25%อันนี้คือส่วนของสกิลของยูกิเนาะถามว่าเป็นสกิลยังไงบ้างครับเป็นสกิลที่มี buff พลังโจมตีเนาะ 35% นะครับเมื่อเราโจมตีด้วยสกิลประเภท slash นะครับแล้วก็ผล buff ข้างล่างเนี่ยก็จะทำให้สกิลธาตุน้ำแรงขึ้นนะครับอีก 25%ก็ถือว่าเป็นสกิลที่มี buff ธาตุน้ำด้วยนะครับแล้วก็มี buff พลังโจมตีให้กับตัวเองด้วยนะครับ 35% อ่ะตั้ง 35% อ่ะนะครับนะท่านผู้ชมไอ buff 35% อันเนี้ยจะอยู่ถาวรนะครับนะก็ถือว่าเป็นสกิล slot buff ที่ดีนะครับคือส่วนของสกิลของยูกินั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนของสกิลถัดไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสกิลของลิสเปดนะครับสกิลลิสเปดเนี่ยเป็นคอนธาตุดินเนาะเป็น connect นะครับสกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ 1,530% จำนวน 7 ครั้ง buff เมื่อสกิลนี้โจมตีโดนศัตรูเราจะโดน damage จากศัตรูเบาลง 50%ในครั้งถัดไป เป็นเวลา 20 วินาที Connect Continue ก็คือเมื่อโจมตีโดนเกจสวิตช์ของเราจะเพิ่มขึ้น 10 20 30 หน่วยตามลำดับการใช้สกิลและเมื่อใส่สกิลของโต2สกิลหรือมากกว่าเมื่อโจมตีโดนจะฟื้นฟู SP ตามจำนวนการใช้สกิลของเราเท่ากับ 4 12 20 หน่วยนะครับอันนี้คือส่วนของสกิลของลิซเบธเนาะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของสกิลสุดท้ายแล้วเนาะสกิลสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นสกิลของน้องซีสก้านะครับสกิลของน้องซีสก้าเนี่ยก็คือจะเป็นมีดสั้นครับเป็นมีดสั้นธาตุน้ำเนาะเป็นสกิลเร่งความเร็วสกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ 1,700% จำนวน 1 ครั้ง debuff ลดพลังโจมตีของซูลง 0.3% ตาม stack ที่เรามีอยู่เนาะเป็นเวลา 20 วินาทีแล้วก็ debuff ขั้นที่ 2 ก็คือเมื่อกดปุ่มสวิตช์แล้วโจมตีโดนซูด้วยสกิลนี้จะทำให้ศัตรูโดนลดพลังโจมตีลง 0.3% ตาม stack ที่เรามีอยู่เนาะเป็นเวลา 20 วินาที อันนี้คือสกิลของน้องซีสก้าเนาะ อันนี้คือส่วนของ skill ทั้งหมดเนาะที่มาทั้งหมดครับในตู้นี้นะครับถามว่าตู้นี้เนี่ยน่าเปิดหาไหม ส่วนตัวคิดว่า ถ้าจะเปิดหาจริงๆอ่ะเปิดหา skill ยูกิจะดีกว่านะครับเพราะว่า skill ยูกิอ่ะดีที่สุดแล้วนะครับในบรรดาทั้งหมดเนาะส่วนของ skill อื่นก็ เฉยๆครับ <laughs> เฉยๆฮะนะท่านผู้ชม โอเคเนาะอันนี้คือของตู้ใหม่นะครับชุด Dark Up นั่นเองเนาะแล้วก็อันนี้คือส่วนของการอัปเดตข่าวสารทั้งหมดเนาะที่มาทั้งหมดนะครับในรอบนี้เนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามเนาะการอัปเดตข่าวสารของเกม SAOIF ไว้ได้เนาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม